มะม่วงเริ่มสุกเยอะครับ มีกระรอกมาด้วย ไอ้ด่างเห็นแล้ว อ๋อ กระรอกสีขาวโน่นไปโน่นแล้ว ด่างมา ด่างมา เดี๋ยวให้กินปะ เดี๋ยวไอ้ด่างกินเสร็จจะพาไปเลาะสวน เดี๋ยวนี้ให้กินขนมก่อน ยุงก็เยอะ กินเสร็จแล้วตามมาเด้อ ไอ้ด่าง สระน้ำนี่จากฝนตกติดต่อกัน 2 วันครับ น้ำขึ้นอยู่ประมาณเมตร เมตรกว่าเลย มะม่วงนี่สงสัยจะต้องเก็บ เก็บก่อนที่น้ำจะขึ้นสูงกว่านี้ มะม่วงมันหย่อนลงไปตรงโน้น ไอ้ด่างตามมาแล้ว เจออะไรไหมด่าง ไปดูปลาดิ มีปลาขึ้นมาไหม ไป ไปด่างไป อะไร มดแดง มา ด่างดู หาดูปลาดิ เร็วๆ ระดับน้ำในสระเดิมก็เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ ก็ดีอยู่ ฝนตกลงมาแล้วจะได้ปลูกมะละกอ เดี๋ยววันนี้จะเอามะละกอมาปลูก ปลูกมะแปม ปลูกฟักทอง ประมาณนี้ จะลงไปดูปลาที่มันมาออน้ำ อาจจะมีปลาที่มันขึ้นมา เก็บมะม่วงด้วย มะม่วงสุกแล้วครับ อกล่อง ระดับน้ำเลยขึ้นมาประมาณสัก 5 เซน 10 เซนได้อยู่ครับ ตรงนี้มีซากปลาด้วย สงสัยมันขึ้นมาแล้วมันลงไปไม่ได้ ตาย โอเคครับ พามาเยี่ยมชมสวนเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ